ครับ สวัสดีครับ ส่องมหาเฮง พาม่วน มาตามต่อครับแม่ครูหอมหวลเนาะให้เก้าหาครับ เก้าหา หกหาครับกลับหัวครับเก้ากับหกเนาะครับ โศกมันเป็นจังไดเนาะสำบายดีบ่ครับ มาตามต่อเพิ่นให้ต่องวดครับอ่าผู้ใดโศกผู้ใดมาแน่ไปรับชมรับฟังนำกันได้ครับเด้ออย่าพลาดครับ ฟังดีๆครับ
อันคือมื้อนั้นเนาะ
ครับ
พากันไปหนองวัวซอเนี่ยล่ะให้เสี่ยงหน่อยล่ะขับรถให้
ค่ะ ไปหนองวัวซอวัน
เออครับ
เอ่อ
ที่
ก็เลยว่าอั่น
ไป ไปตั้งศาลเนาะครับเนาะ
จะไปตั้งศาลมื้อไปตั้งศาลมื้อปู่บอกว่าอั่นอิหยังก็เก้าสี่หนึ่งเด้เนาะ
ครับ
เก้าสี่หนึ่งค่ะมื้อนี้
เก้าสี่หนึ่งกับเก้าสี่เห็นไหม ไปตั้งศาลมื้อกลับมาก็เลยว่าสิเอาค่ารถให้เสี่ยงหน่อย
โอ้ค่ารถ
ไม่เอาไม่เอาว่าซั่นว่าเฮ็ดด้วยใจศรัทธาด้วยใจเฮ็ดให้ปู่บ่เป็นหยังปู่สิให้พอดีขี่รถไปก็มีลูกค้าโทรสั่งถังเพิ่นเป็นร้อย
โอ้ อืม
ก็ได้แล้วได้ค่าน้ำมันแล้วว่าซั่นว่ากลับมาอีกก็ก็ก็มีคนสั่งอีกแม่นบ่ ก็ว่าบ่เอาแม่ชีถามเพิ่นก็ว่าบ่เอาบัดนี้เพิ่นเลยโชคหมานนี่เด้
อืม
กูว่าสิให้ค่าน้ำมันดิ
ได้จักใบโชว์ได้ไหม
โอ้ ได้กี่ใบคะโอ้โห
อัน
สี่ใบครับ
อันอันนี้สิบห้าสองใบอันอันนี้อันใดอันใดเนี่ย
สามตัวหน้าครับ
โอ้พวกเราเพิ่น
หกห้าสาม
พอแต่ตรวจเบิ่งดีใจแล้ว
เพิ่งจะตรวจค่ะนี่เมื่อวานนี้ดีใจหนึ่งห้าไป
อันของแม่เสียของของของอันของแม่ครู่ก็ได้สองใบ อันนี้ก็ได้
สามตัวหนาเนาะครับเนาะสามตัว
หนึ่ง
สามตัวหน้า
หนาสองใบ
โอ
ครับ
้
อ่าครับหนึ่งหาครับเอาค่าน้ำมันได้สิบเท่า
อันนี้ได้สองใบ ได้ค่าน้ำมันคือได้หลายเพราะค่าน้ำมันได้เป็นหมื่น
เออค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันก็ได้หลายแท้ค่า
ก็
ค่าน้ำมัน
น้ำมัน
ค่าน้ำมันหมื่นกว่า
เอ่อเป็นหมื่นกว่าบาทอ่าครับผม
เออ ใครอยู่ดอก
อ่า
เพิ่นก็ให้เพิ่นก็ช่วยจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขายของได้อีกหมื่นกว่า
โอ
อื้
ได้อีกหมื่นกว่าเพิ่นยังสิได้ไปส่งของอีกอยู่มื้อนี้เขาเจ้าสั่ง
ม
อืม
ปกติก็บ่มีไผสั่งเด้ปู่ว่าเศรษฐกิจจั่งซี้ก็ยากอยู่ ก็เลย เออเพิ่นช่วยอันนี้ได้แด่ก็ยังดีเดะเนาะพอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะ
ครับผม
ใครอยู่ดอก
อืม หกห้าสามติ
หกห้าสามตัวหน้า
อืมสามตัวหน้า
เพิ่นบ่ซื้อหลายดอกเด้งวดนี้
ครับผมหนึ่งหาครับหกหาสามครับเอา
วันที่สิบเจ็ดมกราตัวจิบจิบ
จิบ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 ครับ เอาส่วนต่างบ่ต้องเว้าถึงครับอัน
ส่วนต่างต่างหาก
หกหาหกหาหกหาครับ
หก
อ่าส่วนต่างบ่ต้องคุย อืม
เดี๋ยวเสี่ยจวนเพิ่นสิมาบรรยายให้ฟังดอกเพิ่นได้หลายอยู่งวดนี้ก็ได้
เขาครับเต็มเต็มเลยครับ
โอ้บอกค่ะ
จ้าเพิ่นเพิ่นเรียนหลักหลักหลักเจ็ดหลักแปดเพิ่นนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นก็เอาเลขปู่นำหลักหลักเก้าเก้าเก้าสี่เก้าห้าจั่งซี้นะ
อื ม
ครับผม
โอ
เก้าสี่เก้าห้าถ้าถามเลา
้ปูให้เก้าสี่
อืมเสียโจรก็เข้าเต็มเต็มอีกแล้ว
ก็ ก็อันตอนนั้นเด้ตอนไปตั้งตอนไปตั้งศาลเนาะเพิ่นให้เก้าสี่หนึ่งเราว่ากูจำได้คือเก้าสี่หนึ่งห้าหนึ่ง
แม่นค่ะ โอ้
<laughs>
เราไล่มาหมู่บ้านจำได้คือเก่าว่าซั่นก็
อืม เออ
โอ
บ่ถิ่มคือเก่าแต่ว่า
้
ครับผม
เราก็หนักของเราอะนะ
ค่ะ
ครับผม
แต่เราก็โอ้เพิ่นหัวดีอยู่ตัวซั่นดอก เพิ่นก็เลยได้ได้อยู่ดอกเดี๋ยวเราสิเข้ามาอยู่มื้อนี้จั่งท่าท่าถามเลาเบิ่ง
อืม
เอฟ ซี เพิ่นแฮ่งติดตามอันเสี่ยจวนอยู่
<laughs> เอฟ ซี หลาย
เอฟ ซีหลาย
เออ
อืม
เด้
ก็มีโชคผู้ซุผู้ซุคนอยู่ดอกผู้ละเล็กละน้อย
ครับผม
ผู้เพิ่นเบิ่งคลิปของเจี๊ยบกับของมหาเฮงที่แรกๆหั้นแหม
ค่ะ
มื้อวันเกิดเนาะหกมกราปู่ปู่ปู่เลาก็มาย้ำอิหยังก็พ.ศ. สิบห้า สิบห้า สิบห้าอิหยัง
สิได้อยู่ดอกบ่ปัว
แต่ว่าก็ผู้ติดตามเพิ่นก็ได้อยู่เพิ่นเบิ่งแต่ช่วงต้นต้นนั่นแหม
ค่ะ
ช่วงต้นต้นวันที่หกมกราเนาะมื้อเราจัด ว่าจัดนั่นงานวันเกิดนั่นล่ะพากันแต่ว่าอันนี้ก็ไปซื้อหลายอยู่เดะซื้อสี่เก้าลอตเตอรี่อาญะอยู่แม่นออก สี่เก้าเก้าสี่เออ
เก้าซี่ก็หลายเด้เก้าซี่
เก้าสี่หลายอยู่เก้าสี่สี่เก้าล่ะ
เก้า เก้าหา
หนึ่งห้าบัดนี้ไปซื้อผัดผัดบ่มีบาดนี้
อืม
มันมีน้อยแหมลอตเตอรี่ไปหาอยู่เขาเขาเจ้าเข้ามาขายก็
ค่ะ
ก็ได้เท่านี้ผู้นี้ก็ก็บ่ได้หลาย ได้ผู้ละเล็กละน้อยก็ถือว่าดีดอกพอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะ
แน่นอนค่ะ
มันไม่มีขายบนแผง
บนแผงมันมันอึดเลขสิบห้า สิบสี่ยังบ่ได้
แม่นอยู่สิบสี่นี่
สิบสี่ก็หาซื้อยากคือกัน
สิบสี่ก็ดังเนาะครับเนาะคันออกสิบสี่แฮงสินั่นนั่นเนาะ
อืม โอ้ยออกสิบสี่ถือหมด
ครับ
จั่งแม่อยากให้ เอฟ ซี ถูกหลายจั่งแม่นเพิ่นอันนั้นหลายหั้นน่ะเพิ่นโทรมาก็พิมพ์พิมพ์ให้เพิ่นทาง LINE เทิงอันอันนี้ของปู่ภูมิเด้อเพิ่นบอกเก้าสี่หนึ่งกับเก้าสี่ก็บอกเพิ่นจั่งซี้ล่ะ
มีแต่อันแต่สุยละแต้มเนาะค่ะอืม
เออ อืมของปู่ผัด หกห้าบ่ว่าเก้าห้าผู้ลางคนฉลาดเดะบัดนี้อวยหัว
เออ ห่วยหัว
ก็หกกับเก้าตัวเดียวกัน
มันก็ตัวเดียวกันเนาะ
เออ
มันก็ตัว
ครับเนาะ
เออ
เดียวกันนะ
อ่าคันอัน
เพิ่นก็ว่าหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันล่ะ
อืม
ตัวเดียวกัน
แม่ว่าซั้นก็
อืมจริง
ก็หนูก็ได้อยู่ว่าซั้นเพิ่นโทรมาแต่กรุงเทพอืมเพิ่น
โอ้โหค่ะ
ตัวเดียวกัน
โทรมาแต่กรุงเทพมื้อวานนี้เพิ่นได้หลายเติบอยู่ เพิ่นว่าได้ฮอดบนล่างเพิ่นว่าอั่น
อืม
สาธุ
สี่หนึ่งก็เป็นห้าหนึ่งเพิ่นเพิ่นเพิ่นซื้อเป็นเนาะผู้เพิ่นซื้อเป็นคือว่าล่ะ
ผู้ฟังดีๆเด้
เพิ่นก็กันไว้เพิ่นก็ว่าได้อยู่แต่ว่าก็บ่ได้ถึงกับว่าได้หลายแต่ว่าก็ได้หั้นนะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ทันบอกมาหมดเดะเพิ่นคนถูกหลายเดะไทยขอนแก่นก็ถูกหลาย
แม่นค่ะ
ครับผม
ไอ้หงวนโทรมาบอกมื้อวานเขาเจ้าโทรมาอั่นหวนเอ้ยคนมาโทรมาเข้ามาหลายอยู่ว่าซั้นเพิ่นเพิ่นล่ะฉลาดกว่าไทเราว่าซั้น
อืม
ปู่บอกหกห้าเพิ่นไปซื้อเก้าห้าว่าซั้นว่าซั้นโอ้ยซั้นได้หมด
<laughs> อืม
โอ้ยโทรมาเพิ่นว่าได้เพิ่นว่าอ้าวเจ้าถูกโตใดว่าซั้นไอ้หงวนว่าข้อยคือบ่ถูก
อืม
อันถูกอันเก้าห้านั่นเด้ว่าซั้นอวยหัวหกห้าเก้าห้าว่าซั้น
อื
อืม
ม
โอ้อันดอกโชคไผโชคมันเนาะ คือว่าล่ะอันนี้ก็เอาแต่ตรงตรง ก็มีแต่ว่าซื้อ พ.ศ. เกิดเจ้าของไว้นำสิบห้า
ครับผม
ก็ได้แด่ก็บ่ได้หลายก็ถือว่าดีอยู่ดอก
ครับผมก็ก็ยังได้อยู่
<laughs> พอได้พอหอมปากหอมคอ
แต่ยังได้เนาะค่ะ
อืม
อืม
เอาไหมเอาไหมเนาะอืม
งวดหน้าเพิ่นก็สิให้ใหม่คือเก่าล่ะปู่
ว่านา
มันได้คือเก่าค่ะ
อืม
ก็ถือว่าตรงเลยเนาะครับเนาะเออคือว่า
ตรงหมด นี่
อืม
หกห้า
เก้าหนึ่งสี่นี่ค่ะแม่นเป็นหะ
คันแม่นปู่ให้เก้าห้าหนึ่งนี่โอ๊ยจักแม่นสิได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ทั้งบน
แม่นบ่เพราะปู่
ครับ
ทั้งล่าง
ให้เก้าสี่หนึ่งแหม
ครับผม
แม่นค่ะ
ผิดแต่สี่เป็นห้าเนาะ
อื
ตอนอันตอนปู่ภูมิ
ม เอา
เก้าสี่หนึ่งอืม
แล้วผู้ซื้อกันก็ถือได้เก้าสี่เก้าห้าอยู่นี่วน
แต่ว่าเพิ่นซื้อ เออเพิ่นก็ซื้อเป็นคือว่าล่ะเก้าสี่เก้าห้าเพิ่นซื้อ
เลิกดีแล้วละ
อืม
ต้นปีหกสี่
ต้นปีเนาะ
อ่า
เออก็สิได้ละไกล
เริ่มปีแรกเลยเริ่มงวดแรกของปี
ปีแรกงวดแรก
ว้ายมีคนโชคดีสิมาเด้อมื้อนี้มี
อ
โอ
คนโชคดีสิ้มาเด้อมื้อนี้
มีคนโชคดีจะมาแม่ครูบอกไผเนาะรอติดตาม
อืม อื ม
อืมรอติดตามรอติดตามมันมีคนโชคดีสิมาเดี๋ยวก็สิได้เบิ่งดอกว่าผู้ใด
อืม อืม อ
โอื้ค่ะ
มครับผม
ผู้ถูกผู้ถูกเยอะอยู่ครับโทรโทรเข้ามา
ถูกถูกประมาณสามสี่แสน
อื
เยอะอยู่
เพิ่น
ม
สามสี่แสน
สิมาด้วยตัวเพิ่นเองเด้ต่างจังหวัดมื้อนี้
สามแสน
อืม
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 ถูกสามแสน
อืม
ครับผมโอ
เดี๋ยวเพิ่นสิ้
ยจะเป็นดวงเพิ่นดีครับเนาะ
สามแสน
สามแสนห้า
ได้ได้กับพ่อปู่
อืมได้กับปู่ก็เลาก็โทรมาว่าเอ้าแม่หอมการก็ยังเว้ากันอยู่อันนี้อั่นหนูก็ยังบอกแม่อยู่เดะว่าสิบห้าว่าซั้นตอนบ่รู้จักเดะว่าแม่เกิด
โชคมา
พ.ศ. สิบห้าว่าซั้นว่าจัดงานวันที่หกเลาก็โทรมาเว้าให้ฟังก่อน
อืมค่ะ
เลามารื้อฟื้นความจำให้มื้อวานเนี่ย
อื ม
อั่นตกใจว่าเลาบ่ถูกโอ๊ยจะเป็นสิบ่บ่ถูกจั่งใดว่าซั้นได้ฮอดสิบห้าได้ฮอดเก้าห้าว่าซั้นออกเก้าห้าเลาแฮ่งได้หลาย
เนี่ย อ
อื
ครับ
ื
ม
เก้าห้าร้อย
ม
อืมแม่สมพรแหม
กว่าใบ
โอ
ลอตเตอ้รี่ร้อย
อืม
หั้นออกเก้า
กว่าใบ
อั่นเลาเลาซื้อลอตเตอรี่เก้าห้าเลาว่าร้อยสิบสี่ใบรึร้อยเท่าใดนี่ล่ะแต่ว่ามันออกอั่น
อื ม
บุญเนาะ
บนหั้นออกล่างเลาแฮ่งได้หลาย
โอ้
ครับ
ย
สิบห้าเลาก็ได้แต่ว่าเลาหั้นบ่ได้หลายเท่านั้น
ผม อื
ค่ะ
ม
บัดนี้มาส่งเบิ่งก็บัดนี้ปู่ว่าจั่งใดว่าสมพรว่าจั่งใดว่าซั้นปู่ว่าอั่นพ่อให้แล้วเดะว่าซั้นอั่นโทรไปบอกเลาเลาให้ตัวใดเลยมานั่งคิดทบทวนเอ้าปู่ให้ตัวใด
อืม
เลาให้แต่ทีแรกแรกเลาว่าเลาก็ไปซื้อไว้ซื้อไว้
แม่นอยู่แม่นสมพรเรามักซื้อไว้
อืม เลามักซื้อไว้ซื้อเลขซื้อตัวเดียวอีกต่างหาก
อืม
คือว่าเก้าห้าก็เก้าห้าสิบห้าก็สิบห้าบ่กลับหั้นแหม
อืม
เลาก็อยากเน้นแต่ล่างคือจั่งเลาเลาเน้นเจ็ดศูนย์นั่นล่ะ
เนาะเจ็ดศูนย์เราก็มั่นใจของเราเนาะ
แม่นอยู่ เพิ่นซื้อลอตเตอรี่เพิ่นก็ต้องเน้นล่างเนาะ
อืม เพิ่นเพิ่นเน้นล่างหลายเลขสองตัวมันซื้อถูกง่ายเนาะ
ครับ
เลาก็ว่าโอ๊ยก็จำบ่ได้เนาะเป็นหยังบุเวลานั้นปู่สิบอกเลาแต่ก่อนหมู่บอกหั้นห่าเที่ยก็เป็นฝันเดะเลาไปฝันเลาก็โทรมาเว้าให้ฟัง
อืม อืมค่ะ
เลาก็เว้าให้ฟังอีหลีล่ะเลขสิบห้าเลาจนอั่นเลาว่าไปเบิ่งหลักฐานเด้อบ่เชื่อว่าซั้นเลาว่าหลักฐานในโทรศัพท์แม่นอีหลีเลยมาเปิดเบิ่งป๊าดสุขสันต์วันเกิดหนึ่งห้าว่าซั้นเลาว่าวงกลมไว้ <laughs> นี่ยังมีอยู่เห็นบ่ <laughs> เลาว่าอั่นบ่เชื่อเจ้าไปเปิดเบิ่งโลดเด้อว่าซั้นว่าอั่นแม่นความเลาอีหลีไปกดป๊าดโธ่ดอกเลาเลา
อืม อืม
พศสิบห้า
เมอืม
อืม
สองห้าหนึ่งห้า
ก็ก็บัดทีแรกก็บ่รู้ดอกว่าซั้นว่า
อืม
ว่าอั่นพ่อเกิด พ.ศ. ใดเลาว่าบัดนี้คือมาตรงกับความฝันแท้ว่าซั้นฝันยามมื้อคืนเลาว่าบ่เชื่อไปไปนั่นเบิ่งว่าซั้นว่าข้อยเขียนบ่ว่าซั้นเขียนแต่วันที่หกว่าซั้นเลาว่า
อืม โอ้แม่นวันเกิดแม่ครูวัน
อืม
อืม
ที่หก
หกมกรา พ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่งห้านะ
อืม
บัดนี้เลาว่า
แม่สมพรก็เลยไปเมียนเนาะ
เลาเลยว่าสุขสันต์วันเกิด นี่เด้สุขสันต์วันเกิดนะแม่หอมหนึ่งห้า <laughs> เบิ่งเด้อเนี่ยเห็นว่านั่นน่ะ
<laughs> อืม
แต่วันที่เท่าใดเบิ่งบอกเพิ่นเบิ่งบ่เห็น
อื
โอ้
ม
แม่สมพร
<laughs> เราก็ได้คักกันตัวบ่ได้
อ
รับเต็มเต็ม
คักกัน
ืม
สุขสันต์วันเกิดนะ
อืม
แม่หอมหวนวงเล็บหนึ่งห้า
อื <laughs>
ขอให้รวยรวยตลอดปีรวยรวยรวย
เต็มเต็ม
อ
พุ่นน่ะเราเรา
คำอวยืพร
ม
อันนั้นว่าอืม
จากแม่สมพร
เออ เออ
วันที่หกมกราคม
พุ่นน่ะเห็นบ่
อืม
อ้าวมีหลักฐาน
อืม
มีหลักฐานพร้อมเด้เบิ่ง
อืม
รับไปสามแสน
โอ้สามแสนบ่ค่ะแม่สมพรโอ
รับไปสามแสนสามแสนห้า
จิบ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 
มื้อนี้จักห้น่อยเราก็มามื้อนี้
ครับ
นั่น
โอ
ผม
ล่ะผู้
้
ผู้สายบุญ
อืมผู้คนเลย
<laughs> ของแท้เลยเรา
โศกมันตลอดเนาะ
ปู่ปู่ให้คืน
ปู่จะให้ดอกปู่จะให้หรอก
ปู่ให้คืนเพราะว่าที่ว่าเพื่อนมาแจกสามแสนนะครับปู่ก็เลยให้คืนครับผม
เราก็
อืม
ที่มาแจกองครักษ์ผู้ละแสนผู้ละแสนนั้นรวมทั้งหมดสามแสนก็เลยท่านก็เลยให้คืนแล้ว
เราก็มีโชคเดียว บัดนี้สิได้รางวัลใหญ่เด้
ท่านให้คืน
ใช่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 
แล้วบัด ปู่ก็ท้วงอยู่ว่าสิมีโชคอยู่
รอบนี้ก็จะเป็นรางวัลใหญ่นะครับผม
อืม
อืมปูปูกับทักเพิ่นอีกบ่ค่ะ
สิมีโชคอยู่ดอกอืม
โอ้
จังว่าเราก็มามื้อนั้นเราก็เฮ็ดอันอิหยังก็แต่งผ้าขาวผ้าป่าให้ปู่กินปู่ทรงอยู่นี่ปู่ก็ว่าอีนางสมพรแต่งกับข้าวให้พ่อกินดีดีว่าซั่น ให้ว่าอั่น แต่งแล้วก็จ่มว่าซั่นแล้วก็เว้าว่าซั่นโอ้ยปู่เอ้ยช่วยลูกเด้อให้โชคให้หมานเด้อแล้วก็ว่าแ
อืม
เพิ่นบอกของเพิ่นผู้เดียว
ต่ว่า อันเราเว้าผู้เดียวแต่ปู่ปู่มามามาทรงอยู่นี่เว้าบัดนี้ก็เลยโทรคุยกับแม่สมพรแล้วว่าอันเดียวกันว่าซั่นเลาก็รู้จักตัวเลาก็รับรู้ได้เนาะ
อ๋อ ค่ะ
ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานหาท่านนะ
สื่อได้ว่าซั่น แล้วโอ้แม่นอีหลีเด้แม่หอมว่าซั่นแม่นอีหลี
ไม่ว่าลูกศิษย์ลูกหาท่านไหน
เลาเลาเว้าจั่งซั้นอีหลีเลาว่าก็บ่รู้จักเลาว่าเลาสิเว้าหยัง แต่ว่าอีนางสมพรหาข้าวหาปลาให้พ่อกินดีดีว่าซั่นเลาว่าแหมปู่ว่า เลาก็ได้กินอยู่บ้านเลาหั้นล่ะอยู่โคราชนั่นล่ะ
อื
เราทำอะไรก็
อ๋ออันนี้คือ
ม
ตั้งจิต
เพิ่นแต่ง
เออ
อธิษฐาน
อยู่พุ่นเพิ่น
เพิ่นแต่งอยู่
โอ
อ่าอ๋อ้เข้าใจแล้วค่ะ
พู้น บัดนี้บัดนี้เพิ่นแต่งอยู่พู้นอยู่บ้านเพิ่นแต่ว่ามื้อนั้นนั่งทรงอยู่มื้อวานนี่แหม ปู่เว้ากับเว้าเรื่องสมพรว่าจั่งใดแด่ว่าซั้นก็เลยก็เลยเว้าเลาฟังว่าปู่ว่าอีนางสมพรหากับพาข้าวพาปลาให้พ่อกินดีดีเขาสิมีโชคอยู่ดอก
อืม
เขาสิมีโชคอยู่ดอกพ่อให้แล้วเลาเลยว่าพ่อให้แล้วเดะล่ะว่าซั้น
อืม
ยายสมพรเลาเป็นคนคิดอันนั้นเนาะไตร่ตรองเลาเลยว่าพ่อให้แล้วก็มีแต่สิบห้ากับเก้าห้าเพราะว่าเก้าห้าเดี๋ยวเลาสิมาเว้าให้ฟังดอกรายละเอียด
ครับผม
อืมเลาสิเว้าให้ฟังดอกเพราะว่าอันนี้เลาโทรเว้าเข้าโค้งให้ฟังเมื่อคืนนี้
เอ้า อืมเพราะว่าเพิ่นโชคเพิ่นหมานอยู่เนาะค่ะแม่ครู
อืม
อ๋อค่ะ
เพิ่นโชคหมานล่ะเพิ่นได้สามแสนกว่ารึเพิ่นสิได้ส่วนต่างกว่านั้นก็บ่รู้คือกัน
อื
<laughs> ต้องฟังจากปาก
ม
<laughs> เออต้องท่าฟัง
เพิ่นเนาะ
อืม
ต้องท่าฟังอันนี้
เออ
อันนี้เพิ่นเพิ่นดีใจแล้วเพิ่นโทรมาเมื่อวานอืม
เพิ่นโทรมาหาอ๋อค่ะ
เพิ่นก็เลยสิลงมากราบปู่นั่นล่ะ
สิลงมาแล้วเนาะค่ะเนาะอ๋อค่ะ
จ้ากำลังลงมา เพิ่นเลาก็แฮ่งอยากมาเลาเว้าแต่เลขบ่ทันออกพู้น
อืม
ว่าสิขี่รถไปนำทางนี่ว่าซั้นถูกบ่ถูกก็ตามศรัทธาปู่ด้วยใจเลาว่าแม่นถูกบ่ถูกก็สิไปหาปู่ว่าซั้นคิดฮอดปู่แหมเลาว่า อั่นก็เลยว่าอย่าฟ้าวลงมาเถาะแม่ดอกให้ออกซะก่อนมันสิขาลอยอั่น <laughs> เว้าหยอกกันนะ
อืม
<laughs> บัดนี้เลาว่าถูกบ่ถูกก็ตามสิไปว่าซั้นเออให้ถูกซะก่อนก็เลยว่าจั่งซี้นะถูกแล้วจั่งลงมากราบปู่ก็ได้ดอกเลาเฮ็ดอีหลีอีหลอเนาะอีเว้าพื้นยายอั่นสมพรเลาเฮ็ดนำปู่เลาแต่งนำเลาศรัทธาแม่นบ่ถูกก็ตามมื้อนั้นเลาก็มาปีใหม่เลาก็มาเลาก็มาจัดเอาเอาอั่นไก่เอาหยังตำบักหุ่งอิหยังขึ้นให้ปู่กินนั่นแหมแต่งดีหลายจั่งว่าคันย้านปู่อั่นกินไก่บ่ร้อนให้อบก่อนเดะเลา <laughs>
อืม
แต่งนำดีอยู่ดอก
ก็รอเนาะครับเนาะงวดหน้าเนาะรอแนวทางก็รอเพิ่นสิเพิ่นสิ
ค่ะ แนวทางจากแม่ครู
จ้า
ให้โชคให้ลาภเฮามื้อใดก็รอติดตามไปเรื่อยๆอย่าพลาดเด็ดขาดครับให้มาแล้วครับงวดแรกของปี
อืม
เอ่อ
ทั้งบน
อืม
เข้าเต็มๆครับเอ่อ
ทั้งล่าง
ผู้สูบยาก็ถูกเลยครับ
ครับผม
ผู้สูบยา
เออผู้สูบ
อืม
ก็ถูก
ยาปู่ก็สิเข้ามาอยู่มื้อนี้อาจสิมารำให้ปู่ก็บ่จัก เขา เขาเจ้าถูกหมด
อ๋อค่ะ
โอ้ครับผม
บริวาร
ลูกศิษย์
เอ่อ
ทั้ง
ย
บริเวณเพิ่นว่าคัน
ทั้งใกล้ทั้ง
า
สิให้ลูกสูบยาต่อไปปู่ให้ลูกอั่นโชคหมานเด้อลูกบ่มี
ไกล
อืม
เงินมีคำเขาก็อธิษฐานของเขาเนาะ
ทั้งใกล้
อ๋อ
ครับผม
ทั้งไกลถูกลูกศิษย์ถูกถูกหลายคน
อืมถูก ถูกหลายอยู่
ครับผม
นี่ล่ะโชคไผโชคมันคือว่าล่ะห่าเที่ยก็สิบ่ได้โชคพร้อมกันหมดซุคนแต่ว่าก็ค่อยเป็นค่อยไปอย่าฟ้าวจ่มผู้บ่ทันถูกก็ได้
อืม ครับผม อืม
<laughs> สิได้อยู่ดอก ค่อยเป็นค่อยไปตามดวงวาสนาเรานั่นล่ะ ห่าเที่ยมันก็บ่ได้หลาย ตัว ตัวเรากันล่ะมันได้ ตัวแต่ตัวแน่นอนอีหลีคันบุญบ่หลายบ่ได้อีหลีเดะตัว
อืม ครับแม่นเนาะ
ตัวเราอั่นซื้อทุ่มหลายหลายแม่นบ่ล่ะ คันบุญศีลทานเราบ่หลายคือว่าล่ะก็สิได้แต่ตัวกัน กันก็ไคอยู่ได้ทุนคืน <laughs> ผู้ลางคนได้ทุนคืน
อืม
น้องเบสก็ได้อยู่ได้สามหมื่นงวดนี้เพิ่นมาเมื่อคืนนี้เดะ
โอ้ โอ
เจ้าของรถเจ็ดเจ็ดอะไรนะ
้
ถูกเยอะอยู่
เจ็ดแปด
รอบนี้
อืม
เจ็ดแปดแปดเจ็ด
ลูกศิษย์ลูกหาถูกเยอะ
เลขหน้า
รถจอดอยู่ซื่อซื่อเขามาตำ เขามาตำท้ายรถเพิ่นหั้นนะ
มันออกตัวหน้าตัวหลังเท่านั้นอืมตัวท้ายน่ะที่มีอยู่
เออตัวท้ายแม่นบ่ฮึเออสามตัวน่ะ
เจ็ดเจ็ดแปด
แกก็ได้อยู่แกก็มาเมื่อคืนนี้ล่ะ
อืมสามหมื่นติค่ะ
อืม
อืม ได้สามหมื่น
โอ้ ลูกศิษย์ลูกหาแม่ครู
ก็เออก็ มีโชคแหน่ทุกคนอยู่ดอก แต่ว่าก็บ่ถึงกับว่าหลายเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็พอเยียวยาใจเจ้าของจักหน่อย <laughs> บ่ได้เต็มที่เออ
งวดหน้าละงวดหน้าละ
รอติดตามเนาะ
งวดหน้ายัง
เต็มเต็ม
ค่ะห้ามพลาด
ติดตามใหม่
อ่า
อืม
อย่าขึ้นอย่าลงเอาตรงๆโลดปู่เพิ่นให้ตรงๆแล้วว่าหั่นอืมเนาะมีแต่เป็นซื้อดักไว้อยู่พ่อประดับ <laughs> เออปู่บ่ได้ตรงหรอกไปดักไว้อยู่หั่นเออ
เออ เออ ดักลัดไว้บ่ถูก โอ๊
ตรงๆงวดหน้าอาจสิมาทั้งบนทั้งล่างแล้วเนาะ
ยคักล่ะ บ่แน่แหล้วแม่นบ่
อืมสามตัวก็บ่รู้แล้วหมู่หั่น
บ่แน่ล่ะบ่หั้น
อืม
ห่าเพิ่นโพดผายลูกหลานอีกอืม
ครับผม
ให้ได้ตรงตรงจักงวดแหน่ปู่ว่าอยู่
อืมอืม
แต่ว่าแม่สมพรนี่ได้ตรงคักอีหลีเดะ
อืม
อืม
ไปบอกในฝันเราเนาะ
อืมรอฟังเนาะ
ไปบอกในฝันเราได้สิบห้ากับเก้าห้าแหม
อ
อันืก็เงิดเลาคือกัน
ม
แต่ว่าเลาเว้าให้ฟังเจ้าของก็ยังมาลืมอยู่ นี่ล่ะคนบ่มีโชคเนาะเว้าพื้นห่าเที่ยโชคเราบ่มี
อืม
โชคเราบ่มีเราก็บ่ได้ ให้ว่าเพิ่นเว้าให้ฟังแล้วก็ลืม
อืม
ผู้ลางคนนี่ล่ะเพิ่นเพิ่น LINE มาแม่เอ้ยบ่แม่นปู่บอกบ่ถูกดอกหนูได้ยินปานหยังเบิ่งของเกียบหนึ่งห้าซั้นหนูจดไว้ว่าซั้นพอดีเราไปซื้อเลยไปซื้อตัวใหม่ว่าซั้น
อืม อื ม อืม
แต่แม่นบ่มีโชคอีหลีเนาะว่าซั้น
อืม
งวดหน้าหนูก็ติดตามหนูก็เอาคือเก่าหั้นล่ะว่าซั้นว่า ได้ยินอยู่หนูก็ไปหนูก็เขียนไว้หมดล่ะหนึ่งห้ากับสี่เก้าว่าซั้น
อืม อืมแม่นครับ
เขียนไว้อยู่เพิ่นก็ขึ้นจอให้เบิ่งปานหยังของมหาเฮงหมู่นั้นว่าซั้น
อืม
ก็ก็ส่ำปู่บอกถูกหั้นล่ะว่าซั้นห่าเที่ยเพิ่นก็บ่บอกตรงเป๊ะตอนเพิ่นปล่อยดอกว่าซั้นว่า
แดงมันเกิงเลยอะ
แต่ว่าพวกหนูก็เขียนไว้อยู่เดะคือจั่งรถเททองงวดนั้นล่ะ
อืม
เลาว่า อั่นปู่ปู่ฝันว่าเขามาเททองหนึ่งเจ็ดศูนย์เนาะ
ครับ
บ้านเลขที่แม่ครูก็ห้าเจ็ดศูนย์จั่งซี้มันก็ตรงพวกหนูก็เขียนไว้ว่าซั้นว่า เขียนไว้ยามซื้อไปซื้อตัวอื่นคือเก่า <laughs> โชคไผโชคมัน <laughs> เอางวดงวดสิมานี่ล่ะจั่ง
ค่ะ
ครับโอ้
เอาใหม่แก้ตัวใหม่
ไปเอามาแก้ตัวใหม่นะคะ
ครับผม
อืม พิจารณาเบิ่งคักคักยามปู่เว้าห่าเที่ยเพิ่นอยากบอกแต่ต้นต้นเดะเนาะ
อืม อืมแต่
คือจั่งรถเททองจั่งซี้แหล้ว
อืม
เพิ่นก็ตอนเพิ่นทรงเพิ่นสิเว้าตัวใหม่แต่ว่าตอนนั้นคือปู่เพิ่นเว้าว่ารถเททองเต็มเลขรถหนึ่งเจ็ดโอ๊ยตรงกันพอดีกับบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์จั่งซี้
อืม
คืองวดนี้แหล้ววันเกิด
อืม
พ.ศ. สิบห้าสิบห้าอยู่ปู่ก็
อืม
ปูตา
ว่าแต่สิบห้าสิบห้า
ให้แต่หลังปีใหม่พุ่นติ
เออ
เออ
<laughs> ก็ว่าตั้งแต่เนิ่นเนิ่นพู้นล่ะเราก็สังเกตเอา
ค่ะสังเกตเอาเนาะดูเอา
อืมสังเกตเอาพิจารณาเบิ่ง แต่ว่ายามนั้นแต่ว่าเพิ่นปล่อยก็บ่ไกลกันแม่นบ่
ค่ะสิบสี่สิบห้าอยู่นั่นเก้าสี่เก้าห้าเนาะมึงจังหนึ่งก็ได้โอ้
อืมเก้าสี่หนึ่งอืม เก้าสี่หนึ่งแล้วก็เก้าสี่อัน
ครับ
ค่ะ
ตอนตอนไปตั้งนั่นให้เพิ่นนั่นล่ะ
ที่หนองบัวซอเนาะค่ะ
เออแต่ว่าอั่นตอนเพิ่นมาปล่อยนี่อีกก็หกห้าผู้ลางคนผู้ลางคนก็หกห้าเก้าห้าตั่วว่าซั้น
ไปรูป อืม ไปขอแม่ตะเคียน
<laughs> ผู้บ่มีโชคเออ
ไปขอแม่ตะเคียนของหกห้าค่ะท่านผู้ชมตัวเดียว
เออแม่ตะเคียนก็หกห้าเนาะ
แม่ตะเคียนผู้ตะเภาทองเนาะครับเนาะ
ติดตามย้อนหลังได้ค่ะ
อืม อืม
อืม
ทุกคลิปของแม่ครูหอมหวนค่ะ
แม่นเดะเนาะเกียบเนาะไปรูปอยู่เนาะ
อืม นั่น
ไปเห็นหกห้าแหม
แม่ครูก็เห็นแต่หก
นั่นแหละ
อืมอืม
ห้าตัวเดียวอยู่หั่น
เพิ่นก็สิเพิ่นก็สิว่าเอ้ามีโชคก็ก็ตีขึ้นเอาเอ่อก็
มึงดู อืม
อวยหัวเอาเลาสิว่าน่ะติเนาะ
ค่ะ
เพิ่นอาจสิบอกตรงบ่ได้จั่ง้ซี้ล่ะอาจสิเป็น
โอ
นี่ล่ะให้เราคิดเอา
ค่ะ
หกกับเก้าก็เป็นตัวเดียวกันไผก็ว่าแต่ใดเดะล่ะหกกับเก้าแม่นบ่
เนาะครับ
อืม
แม่นหนึ่งกับเจ็ดมื้อเขาเจ้าว่าเซียนว่าเซียนเพิ่นน่ะ
เออ เออ เออเพิ่นก็ว่าตัวเดียวส่ำบอกถูกผู้ลางคนว่า
เออ
ไอ้จวนก็บ่ถูกจั่งใดคนถูกตั้งว่าหลายว่าซั้นเลา
<laughs> เออ
โอ้
ว่า
เดี๋ยวจวนกันเลยติ
เออเสี่ยจวนเออเสี่ยจวน
โอ้ ค่ะ
เออ
จั่งใดก็เข้ามาเนี่ย
รอดูค่ะรอ
เออครับผม
รอรอเพิ่นสิมาเว้าดูเพิ่นถูกจัก
อย่าพลาดเด็ดขาดครับ
ห้ามพลาด
เพิ่นถูกจักแสนงวดนี้
ค่ะ
เออ
แต่ว่าที่แน่แน่ถูก
เสียจะมา โอ
ครับผม
ที่แน่แน่ถูกอ้ยู่แต่ว่าจักสิถูกเท่าใด
ค่ะ
ได้กำไรรึสิหลุบทุนก็บ่จักงวดนี้ <laughs>
<laughs> เออ
ท่าฟังเบิ่ง
ครับผม
โอ้ หกห้าเก้าห้าเลาว่า
อืม ครับ ก็รอติดตามเนาะครับเนาะอ่าเพิ่นจะให้เฮาโชคลาภอีกมื้อใดก็รอติดตามไปเรื่อยๆอย่าพลาดเด็ดขาดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ
จ้า
กดกระดิ่งติดตามไว้ครับ ตั้งสิบ่ได้พลาดช็อตสำคัญเนาะครับเนาะอย่าพลาดเด็ดขาดครับให้มาแล้วครับ ตรงๆเลยครับเด้อ งวดหน้าสามตัวครับอืมอย่าพลาดครับเอาสำหรับมื้อนี้เป็นน้ำจิ้มไปก่อนอ่าครับผม
อืม
อ่า
วันที่หนึ่งกุมภาพุ่นล่ะสิได้โชคบัดนี้
ครับผมอ่า รอรอรออีกครับ
โชคใหม่
มื้อใดเพิ่นก็สิ แม่ครูเพิ่นก็สิบอกเฮาดอกเนาะครับ
ค่ะติดตามไปนำกัน
สู้สู้ต่อไป
ครับผม
สู้สู้ผู้ใดบ่ทันถือก็สู้สู้แต่ว่าอดเอา
<laughs> เออ
ค่ะเอา
ต้องมีสักวันสักวันเคยจวนว่า
เอา
ค่ะขอบพระคุณค่
<laughs> เออขอบคุณห
ขอบคุณค่ะ
ะ
ลายๆครับสำหรับคลิปนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
อืมโอ้
เออ
ตัวได้ล่ะ
งวกไปว่าที่เห็นแบบแบบ
เตี้ยนั่น
เออนั่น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 
ยัง
ไปดู
เพิ่นปู่
ยัง
ไปดูหน่อยเร็ว
สิให้แล้วติบาด
นี่ไหม
อ่า
หนังเสือเด้อ
อืม
ไหนล่ะ
อืม
ตัวไหนล่ะ
อืม
อืม
ออกแล้ว
โอ้เลขเจ็ดไหม
มะละกอเดี๋ยว
เออโอ
นี่ไหม
มะละกอ
คือเด็ก้เจ็ดคือเด็กแปดบ่คือจังได
นั่นนั่นนั่นมันมีแปดเด้องวดนี่
มา
นั่น
มา
ฮัลโหล
โอ
ชัด้เจนที่
ฮัลโหลไอ้จอน เออได้อยู่ติเออเออถ่ากินอยู่พอดี
อืมแอด
อืม
กินข้าวนำกัน
มินนั่น
ชัดเจน
นั่งอัดคลิปเอ่ออยู่หอ
ชัดเจน
แต่
นะครับผู้สื่อข่าวแล้วครับเนาะ
แต่ว่าตามมัน อันแม่ครูว่างวดนี้เลขสิมีแปดเด้อ
อืมนั่น
ว่าเลขสิมีแปดมันมันมันมาแปดกับสามแต่ว่าคิดว่า
บ่ บ่แม่นหนึ่ง
เมื่อเมื่อคืนฝันดีอยู่ที่เมื่อคืนน่ะ
น่ะ มีฝันอีก
เก้าหนึ่งแปดเด้ดิ
เอาเมื่อคืนฝันว่าเขาเจ้าสิมาขยายทางแหมเขาเรามาตีเสาไว้เอ้าสิเขาสิเขาได้ง่ายบ่น้อมันบอกว่า
น่ะ โอ้ ย
สิเข้าบ้านได้ง่ายบ่น้อซั่นเพิ่นกำลัง
เออ
ขยายทางคือเขากำลังสิเฮ็ดทางเข้ามา
อื
อืม
ม
นั่นล่ะ
แสดงว่าจะได้
อืม
มีอะไรเข้ามาแท้ๆแหละ
อืมสิได้แต่ว่าเลขอันที่แน่ๆก็คิดว่าเลขสิมาแปดงวด
นั่น
คิดอันตีคิดไว้แล้วเด้อ
อืม
อืม
เลขเออ
พอดีเลยนี่เลขกันเต้
อืม
ครับผมอ่า
เนาะหามันออกบ่แน่ล่ะ
บ่แน่เด้นี่นี่
แต่ว่าคือว่าสิติด
บ่หนึ่งแปดกับเจ็ดแปดครับนี่
เออสิติดแปดละเลขงวดนี้
บ่หนึ่งแปดกับเจ็ดแปดครับนี่
อืม โอ้อยู่อยู่
เก้าหนึ่งแปดหรือเก้าเจ็ดแปด
แม่นบ่โอ
ครับคล้ายๆเด้อครับเด้อซองเบิ่งเอาครับนี่
้ อืมเพราะว่าเลขมันเพราะว่าเลขมันมาแปดอยู่แล้วเด้งวดนี้คิดว่าเด้บ่แม่นว่าอันนั้น
แอดมินซองไปซองมา
<laughs> คิดว่าคิดคิดมักอะนะ
เก้า
ว่าอืม
หนึ่งแปดหรือเก้าเจ็ดแปดครับ
ตาดีเนาะมหาเฮงก็ได้
อืมมาแหงตาดีตาหาอยู่
<laughs> มหาเฮง สายตาหากินตัวนี้
อืม ครับผมอ่าเป็นผลไม้ที่มา
เออ เออผลไม้มาก
ไหว้ปู่นะครับเด้อ
ไหว้ปู่หั่นล่ะ
อยู่ข้างห้านเพิ่นนี่แหละครับ
เออนั่นล่ะแกเพิ่นให้แปลกๆเด้ปู่ก็ได้
แอดมินนั่นนั่งทำคลิปอยู่ซองไปเห็นพอดีครับ
โอ้ตาดีเนาะ
อ่าเก้าเจ็ดแปดหรือเก้าหนึ่งแปดครับประมาณนั้นนะครับเด้อ
อืม
อืม
เก้าเจ็ดแปดถึงเก้าหนึ่งแปดล่ะติ
ประมาณ เนาะ
นั่น เออ
ถูกเลย
เลขก็แฮงคิดว่าเลขมันเฮ็ดมามีสามกับแปดอยู่มัน วันนั้นยังมีหนึ่งกับหกก็เลยเข้าหนึ่งหาเลย ได้อยู่เด้
อืมงามงามงาม
สิได้สิได้พากันไปแย่งเบิ่งตัวซั่นติ
อื มครับผม
สิได้ไปแย่งเบิ่งตัวนี้เลขแปดว่าติ
อืม ไม่
เอาหางแต่ในผลไม้จังซี่เพิ่นก็เขียนให้อยู่ก็ได้